สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวัง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตผักหวานป่าหน้าบ้านเนาะครับผม ปลูกปี65เนาะครับอายุ1ปีนี่ครับ1ปีเต็ม เบิ่งครับพี่น้องผักหวานป่าอายุ1ปีครับ นี่ครับข้างๆก็จะเป็นต้นพริกครับผมปลูกแซมๆกันไปครับผมเบิ่งบักพริกของเฮาครับผม สำหรับไม้พี่เลี้ยงครับก็จะเป็นต้นมะขามเทศครับผมมะขามเทศเพชรนนไทยอายุ1ปีซ้ำกันครับผมมะขามเทศนี่ปลูกที่หลังพร้อมเนาะครับ ลงผักหวานป่าชุดเพาะเมล็ดชุดแรกไปนะครับชุดต้นฤดูกาลช่วงประมาณเดือนเมษาแล้วก็เอาต้นมะขามเทศมาลงครับผม เบิ่ง ผักหวานอยู่โคนต้น นี่ครับผักหวานป่าอยู่โคนต้นมะขามเทศ ปลูกแซมๆกันไปครับเป็นผักหวานป่าระยะชิดครับผมก็มีตายแน่นะครับตายไปต้นหนึ่งครับผมนี่ ปลูกชดเชยนะครับก็ยังบ่มีท่าทีว่าสิไปใส่นะครับ ก็ หลายสาเหตุนะครับที่เฮ็ดให้ผักหวานป่าเฮาชะงักการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ผักหวานป่าโตดีนะครับซึ่งก็ นั่ง หาสาเหตุที่เขาโตหรือบ่โตบ่ได้เนาะครับผมก็ปลูกกันไปครับผมต้นใดงามก็ ดูแลต่อไปครับผมต้นใดบ่งามเฮาก็ปลูกซ่อมปลูกเสริมกันไปครับนี่ครับ ต้นผักหวานต้นนี้ชะงักเพราะว่าที่แรกตรงนี้จะเป็นต้นแค่ด้วยครับผม ตรงนี้เป็นต้นแค่ต้นใหญ่นะครับแล้วก็ต้นแค่ตายไปเขาก็เลยชะงักการเจริญเติบโตนี่ครับ ใบเหลืองใบหยังไปนะครับอันนี้ก็ผักหวานปลูกพร้อมกันครับผม อันนี้เป็นเมล็ดแฝดรากแฝดนะครับฝั่งทางนี้รากแฝดฝั่งทางนี้รากดีนะครับ นี่ครับฝั่งรากดี ปลูกหลุมละ2เมล็ดก็เหลือใหญ่1เมล็ดนะครับอาจจะเป็นที่เมล็ดพันธุ์นะครับสาเหตุหนึ่งปัจจัยหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ผักหวานป่าเจริญเติบโตดีเมล็ดพันธุ์ดีเนาะครับ ก็จะได้ต้นผักหวานป่าที่สมบูรณ์ครับผม แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับพื้นที่อันนี้ก็ปลูก ลิ้นจี่นะครับ เสริมไว้ต้นนี้ก็ปลูกเสริมครับผมมันก็บ่ได้งามทุกต้นเด้อครับผมนี่ครับ ปลูกเสริมปีนี้กำลังงอกครับปี66ข้างต้นลิ้นจี่นี่ครับ สรุปนะครับกาต้นมะขามเทศนะครับที่มีผักหวานป่าอยู่รอบๆจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นที่ ต้นลิ้นจี่นะครับผมต้นลิ้นจี่นี่ ต้นนี้ยังอยู่ นะครับ เห็นบ่ครับต้นยังน้อยอยู่ครับผมปี65 1ปีซ้ำกันนะครับแตกต่างกันหลายนะครับดินกับดินอันเดียวกันครับผม ต่างกันที่ไม้พี่เลี้ยงครับ ต้นแค่ถ้าเกิดต้นแค่เขาอันนี้ก็ เจริญเติบโตได้ดีครับผมแต่ว่าต้นที่ยั่งยืนที่สุดก็คือต้นมะขามเทศนะครับผมเพราะว่ารากเขาจะหากินได้ไกลนะครับผักหวานป่าเฮาก็จะได้อาศัยรากของมะขามเทศนะครับ แล้วอีกต้นหนึ่งก็คือต้นตะขบครับผม คลิปนี้ก็เอามาฝากสั้นๆครับผมมาอัปเดตผักหวานป่าปี65หน้าบ้านครับผม ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบต้นไม้พี่เลี้ยงนะครับว่าอยากจะใส่เป็นต้นอีหยังดีนะครับนี่ครับ เป็นสวนพ่อเพียงเล็กๆหน้าบ้านเนาะครับต้นพริกต้นยางกระปลูกแซมกันไปเป็นพื้นที่น้อยๆนะครับแต่ว่าปลูกหลากหลายใบเนาะครับผม ตอนนี้ก็ได้กินพริกกินมะขามเทศไปก่อนแล้วนะครับผักหวานป่ายังไม่ทันได้กินยอดเขาก็ได้กินอย่างอื่น ดอกแค่ก็กิน จนปลูกต้นไม้แล้วนะครับจนตายไปขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ